ครับผม
แดนเซอร์ฮะแดนเซอร์ฮะ แดนเซอร์ฮะถ่ายย้อนนะทุกคนถ่ายย้อนวันนี้คนเยอะแน่นมากเลยมาครับมาอยู่ในเฟรมด้วยกันเลยช่างภาพเชิญเลยครับช่างภาพแล้วพี่ก็ขอ
โอเค
standby สิบคนที่ประมูลเสื้อนะครับอย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวคุณลีลดาคุณนงนุชคุณณภัทรคุณเอ๋คุณพรคุณอ้อยคุณแพรนะครับคุณสุภรินนะครับคุณนาคุณจาเตรียมตัวด้านหลังหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มากล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้เต็มตัวหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราโพสต์ให้นะครับใน Pacific Park เสียขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยปีที่แล้วก็มา birthday กับเรานี่นะ
ใช่ครับผม
ปีที่แล้วเราสิบแปดขวบกำลังอ้อ
แน่
ปีนี้โตขึ้นหน่อยสิบเก้าขวบ
สิบเก้าแล้วนะฮะ ครับผม
<laughs> อวยพรหน่อยฮะ
ก็จริงๆแล้วผมว่าที่นี่ ดูจากคนมันก็เยอะอยู่แล้วนะฮะก็ขอให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่ทุกคนมาแล้วมีความสุขนะฮะแล้วก็จริงๆเนี่ยขอบคุณจริงที่เชิญมาแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเต็มที่มากขอบคุณจริงๆครับผม
ครับผม ฮะ ครับผม อืม นะครับจริงก็ list กันปุ๊บชื่อแกงส้มก็ขึ้นมาหนึ่งในสามเลยต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่มาด้วยอ่ะมอบเสื้อกันมอบเสื้อคนแรกคุณรินลดามาหรือยังครับคุณรินลดาเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากครับ มา
คุณรินลดาคุณนงนุชคุณณภัทรคุณเอ๋คุณพรคุณอ้อยคุณแพรคุณสุภรินนะครับคุณนาแล้วก็คุณจาสิบตัวหมดเกลี้ยงนะครับเราเรามอบให้กับโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลย
หมดเกลี้ยงเลยนะฮะ โอ้สาธุครับผม
นี่ฮะเสื้อถ่ายรูปถ่ายรูป กล้องงานไหนหนอ นี่ครับเสื้อแดงหนึ่ง นี่นะครับท่านแรกพี่รินลดาขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับท่านต่อไปครับคุณนงนุชครับคุณนงนุชพี่รุ้นี่ก็มาจองที่แรกๆเหมือนกันนะ
อ๋อ
มาไวมาไวจองที่เลยคุณนงนุชโอ้
สวัสดีครับ
นี่นี่นัดกันหรือเปล่าฮะ <laughs> นี่นะครับพี่นงนุชก็ร่วมทำบุญกับเราด้วยนะครับเสื้อตัวนี้หกร้อยบาทมอบให้กับโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเลยขอบคุณมากนะครับท่านต่อไปคุณณภัทรครับคุณณภัทรเชิญเลยครับมา คุณณภัทรเป็นผู้ใจบุญอีกหนึ่งคนนะครับวันพรุ่งนี้อย่าลืมฮะวันพรุ่งนี้ป๊อปปองกูลนะครับ เอ่อมือถือในมือถ่ายได้นะฮะเซลฟงเซลฟี่ได้เลยนี่เป็นสิทธิพิเศษแบบ วี ไอ พี สำหรับผู้ที่ใจบุญเท่านั้นนอกจากใจบุญแล้วต้องไวด้วยนะเห็นไหมผมบอกแล้วศิลปินเป็นคนกด ขอบคุณมากครับท่านต่อไปคุณเอครับคุณเอ เชิญเลยครับขอบคุณคุณเอด้วยนะครับร่วมทำบุญกับเราในวันนี้อ่ากล้องงานกล้องงาน อ่าน่ารักมากนี่ครับเซลฟี่ลำดับถัดไปนะครับวันพรุ่งนี้ใครอยากได้สิทธิพิเศษในอ้อมกอดศิลปินแบบนี้ <laughs> รีบซื้อเสื้อเลยท่านต่อไปครับคุณพรฮะเรียนเชิญคุณพรเลยครับ พี่พร <laughs> เชิญเลยครับพี่พรสาวใจบุญของเรานะครับร่วมด้วยช่วยกันสร้างศูนย์รักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับก็เรียกได้ว่าทุกคนช่วยกันนะฮะร่วมมือในการสมทบทุนสร้าง นะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่มาร่วมในคอนเสิร์ตวันนี้วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะฮะจันทร์ถึงศุกร์คอนเสิร์ตห้าโมงเย็นเสาร์อาทิตย์คอนเสิร์ตบ่ายสองนะครับขอบคุณมากเลยครับต่อไปฮะหวานเจี๊ยบพี่อ้อย พี่อ้อยนะฮะ เออผมผมเพิ่งสังเกตว่าเป็นเสื้อ เค เอส ใช่ไหมฮะ ใส่เสื้อ เค เอส เป็นทีมด้วยใช่ไหมฮะ เค เอส คืออะไรฮะแกงส้มใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะผมผมพี่ไม่สวยเอาใหม่ไหมฮะเอาใหม่ไหมฮะ ดอกไม้บังฮะดอกไม้บังดอกไม้บัง ขอบคุณมากนะครับคนต่อไป คนต่อไปนะฮะคุณแพรครับคุณแพร คุณแพรยืมโทรศัพท์อ๋อ นี่นะฮะแฟนคลับที่ร่วมด้วยช่วยกันประมูลเสื้อในวันนี้นะฮะท่านที่เจ็ดคุณแพรนั่นเอง อ๋ออย่าบังเสื้อ เป็นมีมีสไตลิสต์ด้วยนะฮะ ต้องขอบคุณนะครับช่วยกันประมูลนะครับสำหรับในส่วนของการร่วมซื้อเสื้อทำบุญในวันนี้นะครับได้ไปทั้งสิ้น หกพัน บาทเต็มเลยมอบให้กับโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาขอบคุณมากครับต่อไปคุณสุภรินทร์นะครับพี่สุภรินทร์มาเลย ขอบคุณมากนะครับ มันมีความสุขเนาะถ่ายกับคนที่แบบเรารักเราชอบนะฮะ เฮ้ย โทษโทรศัพท์เสียแล้วเหรอครับ <laughs> โทรศัพท์เสียเลย อ่ะอันนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปโหลดรูปนี้จากใน Facebook ของเราได้เลยนะครับทุกท่าน น่ารักอ่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับพี่สุภรินทร์ท่านต่อไปพี่นาครับพี่นา โอ้ ครับขอบคุณพี่นามากนะครับ นี่ครับคือเสื้อของพี่นา อ่า พี่นาเป็นผู้ใจบุญนะครับร่วมทำบุญกับเราเป็นท่านที่เก้านั่นเองครับ พี่นายกนิ้วโป้ง ขอบพระคุณพี่นามากนะครับโอ้ น่ารักมากท่านสุดท้ายพี่นาเสร็จก็เป็นพี่จานั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราด้วยนะครับขอบคุณพอใจเวดดิ้งกรุ๊ปครับแฟร์คุณจุธานะครับบริษัทพฤกษาแลนด์เอสเตทจำกัดบริษัทอีสเทิร์นฮอนด้านะครับบริษัทโตโยต้าเจริญยนต์ชลบุรีจำกัดบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตแล้วก็แปซิฟิกพาร์คโฮเทลแอนด์เรสซิเดนซ์และที่สำคัญขอบคุณแกงส้มธนทัศน์ครับ เดินทางปลอดภัยมีงานต่อนะฮะที่พัทยานะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านพรุ่งนี้ป๊อปปองกูลใช่ไหมฮะหลังจากป๊อปปองกูลก็จะเป็นหนึ่งมิถุนายนแก้มวิชญานีนะครับแล้วก็จะเป็นสองมิถุนายนไข่มุก The Voice นั่นเองครับสามมิถุนายนนะฮะ Meet and Greet กับแพทณปภาสี่มิถุนายนนะฮะตั้มวราวุธแล้วก็ห้ามิถุนายนชาติสุชาตินั่นเองนะครับ